ปวดมากนะโยมสองข้างเลยปวดแบบอยากจะทุบหัวเข่าจริงๆสิบกว่าปีเลยนะ
ค่ะ
สองกล่องก็เริ่มดีรู้สึกว่าเดินดีเดินไม่ค่อยเสียวนะ
ค่ะ เห็นหลวงพ่อบอกว่าเวลาที่ช่วงเช้าๆไปเดินบิณฑบาตจะมีอาการทรมานมากๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่หลวงพ่อ
ค่ะค่ะ
จากช้าๆนี่จะจำวัดแล้วลุกขึ้นมาจะเดินลำบากก็ดีขึ้นหัวเข่าก็ยังกรึบกรึบอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็ดีดีขึ้นแต่ข้างนี้ยังยังดังอยู่นะ
ค่ะ ค่ะ
ข้างนี้ก็ค่อยชั่วแล้ว
อ๋อ
เข่าสองข้างเนี่ยปวดเลย
ค่ะ
ปวดประมาณสองเดือน
ค่ะ
ผมก็รู้แล้วว่าว่าเข่าเสื่อมซองแรกเลยนะครับ ผมทานก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันมีความเปลี่ยนแปลงขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับซองแรกเลยตั้งแต่ซองแรก
อือ
ก็ดีบูนนี่ก็ก็ทดลองดูด้วยตัวเองเนี่ยก็ถือว่าให้คุณภาพเนี่ย
ค่ะ
ถ้าให้มาร้อยผมก็ให้เต็มร้อยอะครับ
โอ้โฮ
คือคือไม่มีว่าจ้างแน่นอนเอาเอาศักดิ์ศรีเป็นประกันนะครับ
อ๋อ
ปวดเข่าค่ะ ปวดมันจะปวดมาเป็นระยะ ตอนนั้นมันก็ปวดไม่ค่อยแรงค่ะ
ค่ะ ค่ะ
พอมานานๆเข้ามันก็เริ่มปวด มันก็เริ่มบวมทำยังไงดีเนาะเขาก็แนะนำให้ผ่าให้ไปฉีดก็คิดดูก่อนประทับใจที่ว่าเขาดีจริง
ค่ะ
ๆ ค่ะ ถ้าไม่ดีจริงก็คงไม่กินแล้ว จะได้ไม่ต้องทรมานเหมือนเราที่เคยปวดมาแล้วอะดีอะเหมือนกับเราอะได้เข่าได้ขาเราคืนมาเงี้ย
อ๋อ
พี่โชคดีคิดว่ามันเป็นเหมือนบุญของพี่อ่ะที่ได้มาเจอดีบูน
อืม อ๋อ ค่ะ
มันเป็นมันเป็นบุญจริงๆแต่ถ้าใครใครอยากรู้ว่ามันมันดีแค่ไหนอะต้องลองดูจริงๆปวดตั้งแต่หน้าขาค่ะล้าวไปที่ขาหนีบแล้วก็ล้าวไปที่มดลูกแต่ว่าไปหาคุณหมอคุณหมอบอกว่าต้องตัดมดลูกทิ้งแล้วก็
อืม ค่ะ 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 อื ม
ผ่าสะโพกอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สามเพื่อที่เพราะว่าขาเริ่มอ่อนแรงแล้วพี่ก็เดินไม่ได้แล้วพี่ฟังเปิด
ค่ะ ค่ะสะโพกอืม
ยูทูบ ดูพี่ได้ยินคนพูดว่าปกติผมเดินไม่ได้
อะฮะ อือฮึ
ตอนนี้ผมออกมาวิ่งได้เหมือนเดิม
อืมค่ะ
พี่ก็เลยรีบหันไปดูว่าเขาเขาเขาทำอะไรเหรอเขาอะไรเออเขาก็บอกว่า
อ๋อ เขาทำอะไรอืมคือเป็นอาการเหมือนเราใช่ไหมคะ
ค่ะใช่แล้วเขาก็อายุเยอะกว่า
อือฮึ ๆ
อายุเยอะกว่ามากแล้วเขาก็บอกว่าเขาว่าทานดีบูนหลังจากว่าเขาบอกทานดีบูนพี่ก็ตั้งใจดูว่าดีบูนคืออะไร
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
หัวเข่านี้มันบวมเป่งเลย
ค่ะ
แล้วก็เดินลำบากรู้สึกจะสามปี
เป็นมา สาม ปีเนาะ
ครับเขาถามว่าลุงผ่าไหม ก็เมื่อมันปวดมากๆ ก็แล้วแต่หมอจะทำเพราะว่าผ่าก็ผ่าใบนัดผมก็ไม่กล้าเอาออกมาดูกลัวจะถึงวันนั้น มาเจอดีบูนเคยกินอาหารอื่นมาเยอะแล้วก็ยังไม่ไม่มั่นใจนะครับข้อซองที่สามซองที่สี่เอ๊ะไอ้ที่บวมเราอ่ะทำไมมันยุบยุบตอนนั้นเคยโทรไปหาคุณปุ๊กว่ามันจะดีตั้งแต่กล่องแรกนะคิวไทย
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือกล่องหนึ่งมันมีห้าซองนะ
ค่ะ
เออใช่จริง ๆ ด้วย
อ๋อใช่จริง
พอ
ๆ ด้วย
พอเจอห้าซอง
ค่ะ
เออดีขึ้นทีนี้ปวดข้างในแทบจะไม่มีแล้ว
อยากได้ดีบูนของแท้ฟังคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Channel ดีบูนคุณปุ๊กนะคะ ผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะ ตอนนี้ที่เรียกได้ว่ามาแรงมากๆนะคะ หากใครได้เล่นโซเชียลนะคะ ก็จะคุ้นหน้าคุ้นตาบุ๊กอยู่แล้วล่ะนะคะ ทางช่องทาง ยูทูบ และก็ Facebook นะคะ ซึ่งตัวบุ๊กเองนะคะ เป็นคนที่มีเคสเยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วนะคะ แล้วลงพื้นที่จริงนะคะ ลูกค้านะคะทานผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะ ผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะ ช่วยในเรื่องอะไรนะคะ ก็คือช่วยในเรื่องปวดข้อปวดเข่านะคะ กระดูกทับเส้นปวดสะโพกร้าวลงขาปวดหลังปวดไหล่นิ้วล็อกกระดูกพรุนนะคะ ภาวะที่เกี่ยวกับกระดูกเสื่อมนะคะ ดีบูนช่วยฟื้นฟูได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ถ้าท่านนะคะ เห็นผ่านหูผ่านตามาเยอะแล้วแหละนะคะว่ามีหลายๆเคสนะคะออกมารีวิวว่าสินค้าดีจริงนะคะซึ่งสินค้าตัวนี้นะคะดีมากๆเลยนะคะแล้วนะคะวันนี้นะคะบุ๊กจะตอกย้ำนะคะว่าเมื่อเรามั่นใจแล้วเราอยากจะซื้อสินค้าผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยอ่ะผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนหรือว่าดีบูเน่นะคะตัวขออนุญาตเรียกดีบูนสั้นๆนะคะทุกท่านนะคะมีความมั่นใจในสินค้าและเห็นรีวิวออกมาเยอะแยะมากมายนะคะแต่วันนี้ท่านจะเลือกซื้อกับใครล่ะคะที่จะได้สินค้าของแท้อ่ามันมีของปลอมนะคะสำหรับวันนี้นะคะบุ๊กจะมาตอกย้ำนะคะว่าสั่งซื้อสินค้ากับบุ๊กนะคะได้ของแท้แน่นอนเอ่อด้านข้างตัวนี้นะคะมีอย.ชัดเจนมั่นใจได้เลยค่ะสินค้าได้รับการรับรองนะคะค่ะ ตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนตัวนี้นะคะก็เรียกได้ว่ากระแสมาแรงมากๆและมีรีวิวนะคะออกมายืนยันนะคะว่าสินค้าดีจริงนะคะจนกล้าบอกต่อแล้วตัวบุ๊กเองนะคะก็มีเคสเยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วค่ะนี้ก็มายืนยันนะคะมีหลักฐานด้วยนะว่าเป็นคนที่ลงพื้นที่จริงนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าบุ๊กลงพื้นที่จริงหรือเปล่านะคะค่ะ ค่ะ ก็นะคะตัวบุ๊กเองนะคะก็จะทำสื่อไว้ในช่อง ยูทูบ นะคะสำหรับท่านนะคะที่สนใจที่จะดูข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ search ได้เลยนะคะพิมพ์คำว่าดีบูนคุณปุ๊กนะคะก็จะขึ้นข้อมูลของปุ๊กเลยนะคะก็จะมีเคสต่างๆนะคะที่ปุ๊กลงพื้นที่จริงนะคะทำคลิปไว้อย่างมากมายแล้วก็นะคะเป็นการการการันตียืนยันด้วยว่ามีการเบิกของจริงจากทางสำนักงานใหญ่ด้วยนะคะแล้วก็มีการลงพื้นที่จริงทำคลิปแม้กระทั่งนะคะ การไปสัมภาษณ์แต่ละครั้งนะคะก็จะมีการทำคลิปตั้งแต่ออกจากบ้านกันเลยนะคะเพื่อให้ทุกท่านมั่นใจนะคะว่าสินค้าที่ปุ๊กขายอยู่ผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะที่ปุ๊กออกสื่อไปอ่ะเอ่อมัน real time จริงๆนะคะมันคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นจริงแล้วก็ลูกค้าทานจริงเห็นผลจริงนะคะสำหรับเคสนี้นะคะก็จะเป็นเคสที่บุ๊กนะคะไปสัมภาษณ์หลวงพ่อนะคะซึ่งอยู่ที่ไม่ใกล้ไม่ไกลอยู่ที่มีนบุรีวัดบางเพ็งใต้นะ เคสนี้นะคะบุ๊กก็ออกจากบ้านไปก็จะทำคลิปตั้งแต่ออกจากบ้านไปเลยนะคะ ก็หลวงพ่อท่านนี้นะคะก็มีอาการปวดเข่ามาถึงสิบสามปีนะคะหลังจากที่ได้ดูสื่อผ่านที่ญาติโยมนะคะออกมาออกสื่อแล้วก็การันตีนะคะหลวงพ่อมีความมั่นใจมากเลยเพราะหลวงพ่อบอกว่าบุ๊กเนี่ยดูแล้วเป็นคนที่มีเคสเยอะที่สุดในประเทศไทยนะคะแล้วหลังจากที่หลวงพ่อนะคะได้ฉันตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนเพียงแค่สิบซองเท่านั้นนะคะหลวงพ่อบอกว่าสามารถที่จะกลับมาเดินได้เดินคล่องไม่เจ็บไม่ปวดที่เคยบวมอาการบวมก็ยุบลงนะคะแล้วก็เดินขึ้นบันไดได้อย่างสบายขึ้นนะคะหลวงพ่อนะคะก็บอกว่าโยมปุ๊กหลวงพ่ออยากจะแชร์ประสบการณ์ดีๆแล้วก็อยากจะบอกบุญบอกต่อสำหรับญาติโยมนะคะที่มีอาการปวดดังกล่าวนะคะนี่นะคะไม่ไม่เพียงแค่นั้นนะคะหลวงพ่อนะคะก็บอกว่ามาเดี๋ยวหลวงพ่อนะคะจะฉันให้ดูเลยเพื่อเป็นการการันตียืนยันว่าหลวงพ่อก็ฉันจริงนะคะก็ในคลิปเนี่ยค่ะจะบอกหมดเลยนะคะก็จะมีทุกอย่างนะคะในนั้นเลยนะคะอ่ะทุกท่านมั่นใจได้เลยนะคะว่าสินค้าที่ออกจากปุ๊กไปนะคะเป็นสินค้าที่ได้รับสินค้าของแท้และรีวิวของเรานะคะก็เป็นลูกค้าตัวจริงเสียงจริงไม่มีการว่าจ้างแน่นอนนะคะ แล้วมีอีกเคสนะคะ หลายๆเคสนะคะ ลูกค้าเนี่ยออกมาออกการันตีแล้วก็ยืนยันกันอย่างแพร่หลายนะคะ อย่างเช่นเคสนี้นะคะบุ๊กก็ลงสัมภาษณ์จริงที่จังหวัดสิงห์บุรีนะคะ เราไปกันเมื่อประมาณสักสามอาทิตย์ที่แล้วนะคะค่ะ ก็เคสนี้นะคะดีมากๆนะคะ ก็เป็นเคสที่กินดีทั้งบ้านนะคะ ต้องบอกว่ากินดีทั้งบ้านนะคะ เพราะว่านะคะเกิดจากคุณทัศนีนะคะ ทานก่อนเนาะลูกค้านะคะ ชื่อคุณทัศนีทานก่อนนะคะ อายุประมาณหกสิบเอ็ดปี ท่านนี้ค่ะ ทานก่อนเนื่องจากมีอาการปวดเข่ามากเข่าตึงนะคะ เดินไม่ได้ทรมานมากๆขึ้นบันไดก็ขึ้นไม่ได้เลยนะคะ หลังจากที่ดูสื่อไปเช่นกันนะคะ เกิดความมั่นใจมากๆนะคะ แล้วสั่งผลิตภัณฑ์ดีบูนไปทาน ทานเพียงแค่นะคะ สามกล่องต่อเนื่องนะคะ คุณทัศนีกลับมาเดินได้เดินคล่องนะคะ และทานต่อเนื่องหมดประมาณห้ากล่อง คุณทัศนีเดินขึ้นบันไดได้เลยนะคะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะพุกก็จะมีการสาธิตนะคะ ตอนที่คุณทัศนีเดินขึ้นบันไดให้ดูด้วยนะสำหรับใครที่อยากจะดูคลิปเต็มๆนะคะ ก็ไป search ดูที่ช่อง ยูทูบ อ่าไม่เพียงแค่นั้นนะคะ ยังนำคุณแม่นะคะเอ่อคุณแม่เนี่ยก็ออกมายืนยันเช่นกันนะคะ เพราะว่า คุณแม่ก็มีอาการปวดเข่าเหมือนกัน พี่ทัศนีมั่นใจเพราะว่าสินค้าดีนะคะ สินค้าดีมากนะคะ ปลอดภัยก็เลยมั่นใจให้คุณแม่ยังยืนยันว่าสินค้าเขาดีจริง ถ้าไม่ดีจริงนะคะ ลูกสาวก็คงไม่ดีขึ้นขนาดนี้นะ เสียงจากผู้ใช้จริง แล้วก็ยังมีพี่ชายอีกนะคะ พี่ชายก็มายืนยันนะคะว่าผลิตภัณฑ์ดีบูนตัวนี้ทำให้น้องสาวนะคะ กลับมาใช้ชีวิตได้ขึ้นบันไดได้เดินเหินได้คล่องนะคะ การันตีเลยนี่นะคะ ก็เป็นเพียงแค่ไม่กี่เคสนะคะ ที่ตัวบุ๊กเองนะคะ อยากให้ทุกท่านอยากจะสื่อให้ทุกท่านมั่นใจนะคะ ว่าสั่งซื้อสินค้ากับบุ๊กนะคะ ได้ของแท้และเป็นคนที่มีรีวิวเยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วนะคะ ฉะนั้นมั่นใจได้เลยนะคะ สินค้านะคะ ดีแน่นอนค่ะ ค่ะ ไม่เพียงแค่นั้นนะคะ วันนี้นะคะ ตัวบุ๊กเองนะคะ ก็จะมาทานให้ดูดีบูนนะคะ ทานง่ายนะคะ เห็นผลไวลูกค้าหลายๆท่านมีความกังวลว่า ถ้าเป็นแบบผงอะค่ะมันจะขมจะเฝื่อนหรือจะคาวหรือเปล่านะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะมายืนยันเลยค่ะว่าดีบูนแบบผงนะคะ ไม่ขมไม่เฝื่อนไม่คาวทานง่ายมากๆเลยนะคะ มาดูกันเลยค่ะ สำหรับวิธีการทานนะคะดีบูนเนี่ยก็ง่ายมากๆเลยนะคะ ทานเพียงแค่วันละหนึ่งซองนะคะ วันละหนึ่งซองหลังอาหารเช้าชงดื่มกับน้ำเปล่านะคะ น้ำเย็นอุณหภูมิปกติหรือว่าน้ำเปล่าแต่จะไม่ใช่น้ำร้อนนะคะ น้ำร้อนเนี่ยจะทำให้ประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ของเราลดน้อยลงนะคะ เน้นเลยนะคะ ต้องทานกับน้ำเย็นหรือน้ำอุณหภูมิปกตินะคะ น้ำประมาณนี้ก็พออ่านะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะคะ มาดูกันนะคะว่าในดีบูนนะคะ จะบรรจุกี่ซองนะคะ จากหลายๆคลิปนะคะ ทุกท่านก็ผ่านหูผ่านตาแล้วแหละพอจะรู้นะคะ เพราะว่าลูกค้าบุ๊กส่วนใหญ่บุ๊กก็ถามเลยว่า บุ๊กจะถามเลยนะคะว่าผลิตภัณฑ์ดีบูนมีกี่ซอง ทุกเสียงก็ยืนยันนะคะว่ามีห้าซอง เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาแกะกล่องให้ดูว่ามีห้าซองจริงๆหรือเปล่านะคะ อย่างที่บุ๊กได้แจ้งนะคะ ในช่วงแรกนะคะ เนี่ยค่ะ กระดาษจะถูกซีลแบบแน่นๆมากๆเลยนะคะ เราจำเป็นจะต้องใช้แบบกรรไกรในการแกะนะคะ เนี่ยแกะออกมาแล้วนะคะ ตัวดีบูเน่หรือว่าดีบูนนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าข้างในนะคะ มีห้าซองจริงหรือเปล่านะคะ นี่นะคะ สดๆเลยนะคะ ห้าซองนะคะ เดี๋ยวเอาออกมาให้ดูเลยนะคะ ด้านในมีห้าซองนะคะ แล้วด้านในมีอะไรบ้างล่ะ นี่นะคะ ด้านในมีห้าซอง แล้วก็มีสารกันชื้นนะคะ ทุกกล่องต้องมีสารกันชื้น แล้วด้านในนะคะ ก็มีดีบูนผงห้าซองแบบนี้นะคะห้าซองนะคะ แล้วก็ในหนึ่งซองนะคะ ก็หลายๆท่านสงสัยว่า เอ๊ะ ในหนึ่งซองมันมีกี่กรัมนะคะ หนึ่งซองมีหกกรัมนะคะ และเป็นสูตรที่เข้มข้นนะคะ ทานน้อยเห็นผลไว ลูกค้าหลายๆท่านบอกว่า เอ๊ะ หนึ่งกล่องมีห้าซองมันจะเห็นผลหรอ ทานได้แค่ห้าวันนะคะ ปุ๊กบอกเลยนะคะว่าตัวดีบูนผงตัวนี้เป็นสารสกัดที่เข้มข้นนะคะ ดูดซึมเข้ากระแสเลือดได้ไว ลูกค้าประทับใจมาก ทานน้อยเห็นผลไว อันนี้ confirm นะคะ เดี๋ยวนะคะ เรามาดูวิธีการชงนะ ชงง่ายมากๆเลยนะคะ เราก็ฉีกนะคะ มันจะมีแบบเขาทำรอยฉีกไว้อะค่ะ ฉีกง่ายนะคะ ฉีกง่ายนะคะ แล้วก็ข้างในเป็นผงที่ละเอียดมากๆนะคะ แล้วเป็นผงสีเหลืองแบบนี้นะคะ นะคะ เทเข้าไปแล้วนะคะ เทหมดซองเลยนะคะ เทให้หมดซองเลยนะคะ ของดีเราต้องเอาให้หมดนะคะ อ่า เทลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาคน ละลายง่ายมากๆค่ะ จะดื่มให้ดูเลยนะคะ เป็นการการันตีว่าไม่เพียงแค่ขายนะคะ ก็ทานด้วยนะคะ เวลาที่มีอาการคือเราใส่ส้นสูงอ่ะ ก็มีอาการปวดเข่าปวดหลังเหมือนกัน มุกก็ทานอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดื่มให้ดูกันเลยนะคะ หมดลงไปแล้วค่ะ ทานง่ายมากๆค่ะ การันตีเลยนะคะว่าดีบูนผงนะคะ เป็นสารสกัดสมุนไพรธรรมชาติ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีอย.แล้วก็จัดจำหน่ายมาแล้ว สิบ ปีแล้วตัวบุ๊กนะคะ ก็เป็นคนที่มีเคสเยอะที่สุดในประเทศไทย สั่งเลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ก่อนปรับราคาโทรมาที่เบอร์นี้ได้เลยนะคะ ไม่มีเวลาลองผิดแล้วค่ะ ลองถูกที่เดียวเลยนะคะ ดีบูนช่วยได้เป็นอย่างดี แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้านะคะ วันนี้บุ๊กต้องขอตัวไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม องค์การอนามัยโลก ดับเบิลยู เอช โอ ได้กำหนดให้เป็นทศวรรษโรคกระดูกและข้อ ผู้ป่วยด้วยโรคดังกล่าว อายุเฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบถึงหกสิบ ปี มีสถิติผู้ป่วยด้วยโรคข้อเสื่อมถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดีบูนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อุดมด้วยส่วนประกอบและสารสกัดอันทรงคุณค่าจากกระดูกอ่อนปลาฉลาม โดยเฉพาะบริเวณส่วนหูฉลาม ถือเป็นแหล่งสะสมสารอาหารอันทรงคุณค่า และมีมูลค่าทางการตลาดสูง ผลงานวิจัยของนายแพทย์จอห์น เอฟ เพรเดน จากประเทศสหรัฐอเมริกา พบว่าสารสกัดจากกระดูกอ่อนบริเวณส่วนหูของปลาฉลามนั้น สามารถช่วยบรรเทาอาการโรคข้อเสื่อมและข้ออักเสบได้เป็นอย่างดีนอกจากนี้ยังมีแคลเซียมจากไข่มุกสายพันธุ์พิเศษที่สามารถรับประทานได้ ซึ่งมีคุณสมบัติเฉพาะในการเคลือบผิวกระดูกอ่อน รวมทั้งกระดูกและอวัยวะต่างๆของร่างกายมนุษย์ โดยมีคอลลาเจนเป็นองค์ประกอบของโครงสร้างหลัก ปริมาณของคอลลาเจนที่สะสมในเนื้อเยื่อมักจะลดลงจากปัจจัยของอายุที่เพิ่มขึ้นและปัจจัยสิ่งแวดล้อม ดังนั้นในชีวิตประจำวันเราควรให้ความใส่ใจและเติมสารอาหารในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย ในผลิตภัณฑ์ดีบูนประกอบด้วย Pine Bark Extracts ซึ่งเป็นสารอาหารช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของวิตามินซีและวิตามินอ ีในการต่อต้านอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในร่างกาย รวมทั้งปัจจัยภายนอกอันเป็นสาเหตุของความเสื่อมต่ออวัยวะต่างๆในร่างกาย นอกจากนี้ยังมีวิตามินดีช่วยในการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกาย เทอร์เมริกช่วยบรรเทาอาการปวดจากไขข้ออักเสบ ด้วยส่วนผสมที่ลงตัวของดีบูนทำให้การซ่อมแซมเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนรอบๆข้อมีประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้น จากการสำรวจในประเทศไทย ประชากรจำนวนถึง สิบ ล้านคนที่มีปัญหาของโรคกระดูกพรุน โดย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเพศหญิง ประชากรอีก สามสิบสี่ ล้านคนมีปัญหาเรื่องของกระดูกบาง โดยเฉพาะผู้ที่มีความเสี่ยงเป็นโรคข้อเข่าเสื่อม โรคข้ออักเสบ โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ โรคข้อเสื่อม โรคกระดูกพรุน โรคหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อน นิ้วล็อก อาการปวดเมื่อยตามข้อ ผู้ที่ต้องการเพิ่มความสูง นักกีฬา อาชีพที่ต้องยืนเป็นเวลานาน ผู้ที่มีความเสี่ยงเหล่านี้ควรได้รับแคลเซียมอย่างเพียงพอ คือ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัมต่อวัน เพื่อความสมดุลของมวลกระดูกในทุกเพศทุกวัย ดีบูนจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มียอดขายสูงสุดทั้งในยุโรปและอเมริกา